มาเป็นประธาน
จ้า จ้า
ขอให้แม่อุ่นเป็น สะพานสะพานบุญให้เขาด้วยโอยอวยพรให้เขาหน่อยนะคุณยาย
สาธุเออเออ มาจ้ะอ้าวสาธุเนาะอันนี้ก็
เอออ้าว เออแม่คำสายจะเป็นสายสะพานให้
แพ้ เขาแพ้เขาแพ้เงินเขาเบิ่งอยู่บ่ มีอยู่ตัว
แพ้ก็ได้
แพ้ อ้าวอันนี้ก็เนาะยายก็มาเป็นอันประธานเอูอ
ลาบ ลาบูน้องลา
ของอัน
คุณ
บูแสง
น้องลา
คุณลา
สว่าง
บูเนาะ
บูแสงสว่าง
เออลาบูแสงสว่างเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ยายก็มาดูนางรำก็มาให้กำลังใจนางรำก็เฮ้อมีความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีเด้อจะไปหาเงินเขาจะได้มือกำหาข้ามได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุดโทษหายมีเฮอมาผ่านม่านหายมีเฮอมาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็น้ำไหลนองคิดต่อทองก็ทองไหลอยู่คิดต่อเงินคำแก้วเฮอลังไหลเข้ามา
ยัง ไม่ทำยูทูบ ไม่สนใจกล้องเลยโอนไปไหน
สู้กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้ออายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาพุ่นเด้อสาธุ
ตังเขาอีก
สาธ
สา
สาธุ
ธุ
ุ
รับพร
แล้ว
อ่า
จากยายอุ่นแต่เช้ากันเลยนะฮะวันนี้นะครับ
ก็จะไปทำบุญวัดผาแอกถวายสังฆทานให้คุณน้องลาบู
จ้า โบ
ครับ
จ้าแล้วก็คุณอะไรลูก
มิสเตอร์มิเซ่โรบิทนะครับ
จ้านั่นแหละเขาจะได้ไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดีจะรวยเงินรวยทองเด้อยายเด้อ
อืม เออ สาธ
อันนี้ก็มือน้อยๆนีุ่ก็ จะแตะให้เขาที่ทำบุญวันนี้ขอให้ยกให้เขาหมดนะคะ
อืม
สาธุขอให้เขา
ยกเอฟซีทุกฐานอยู่ภายในประเทศต่างประเทศก็
ขอให้ครอบครัวอันนี้น่ะที่สามีเขาอยู่ภพ
ขอให้ได้ รับบุญกุศลนำกัน
อื่นก็ขอให้เขามีความสุข น้องลาบูอยู่โลกมนุษย์ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง พี่สาวคนนี้ทำให้แล้วนะน้องลาบูสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ครับสำหรับคลิปนี้เต่าทองชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
เสร็จแล้วยาย อ้าวมานางรำ
ยัง
ครับ
นักโจ